แดดจะจ้า แดดจะจ้าช่วงเวลาเที่ยงครึ่ง ทุกคนครับ สวัสดีนะฮะ ก็คือเที่ยงครึ่งของวันที่ 24 นะฮะวันอาทิตย์ที่ 24 ก็ วันนี้นะฮะดู น้องๆเขาก็เอาหน้าต่างมาขึ้นตรงนี้นะครับ เนี่ย น้องหน้าต่างมาขึ้นตรงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพักเที่ยงของพวกเขานะฮะ เครื่องมือก็ยังระเกะระกะอยู่แล้วก็เขาก็ วันนี้ให้เอาหน้าต่างมาขึ้นตรงนี้ นะครับ นี่ นะฮะ ตอนนี้น้องๆช่างก็ กินข้าวเสร็จเขาก็นอนพักผ่อนนิดหนึ่งนะฮะ วันนี้แดดดีนะครับทุกคน ไหนบอกว่าพายุดีเปรสชันจะเข้านะฮะ แต่วันนี้แดดดีมากๆหรือว่ามันจะตกตอนเย็นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ว่าแล้วผมก็ลืม ปั่นผ้าทิ้งไว้นะฮะ นี่ก็คือเป็น ด้านนอกนะครับ ด้านนอก ก็แดดดีนะแดดสักแบบ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าแล้วนะฮะ แดดตั้งแต่ 10 โมงเช้าแล้วแดดดี เนี่ยทุกคนพวงคาม ดอกพวงคามกำลังงอกสวยเลยเนี่ยบานสวยเลยนะเต็มเลย หลังคา หลายพวงมากๆเลยนะฮะ สวยอะ ดอกพวงคามผมชอบมาก พวงคามเนี่ยที่ผมเห็นมาเนี่ยจะมีสีชมพูด้วยเนาะแต่เขาก็ชื่อพวงครามนะฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเดินชมข้างในนะก็คือวันนี้ น้องจะแยกเป็น2ทีมนะทำข้างหลังคนหนึ่งแล้วก็ ทำข้างหน้า2คนนะฮะข้างหน้าที่เห็นแบบติดหน้าต่างนะฮะตรงนั้นก็ทำ2คน นะครับ ที่เห็นไหมฮะสีชมพู พวงชมพูนะฮะโอ้โห เลื้อยขึ้นไปแบบต้นไอ้เนี่ย ขึ้นไปสูงเลย พวงชมพูนะครับดอกพวงชมพูเลื้อยขึ้นไปสูงเลยตรงต้นนั้นอ่ะ นะฮะ เวลาเขาโดนแดดเขายิ่งแบบสวยนะทุกคนนะ พวงชมพู โดนแดดแล้วแบบยิ่งแบบ ชมพูหวานเลยนะฮะ ดูเลื้อยขึ้นไปตรงต้นเนี่ย ก็มี พันธุ์พืชให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็มีคนมาส่งเดี๋ยวก็มีคนมารับอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับ พันธุ์พืชพันธุ์ไม้ ก็คือเป็น มอเตอร์ไซค์ของน้องๆทีมช่างนะครับ นี่หญ้าฟรุ้งฟริ้งมาอยู่ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่เขาชื่อหญ้าฟรุ้งฟริ้งนะทุกคนนะ เนี่ย ชื่อหญ้าฟรุ้งฟริ้งนะฮะ หญ้าฟรุ้งฟริ้งไม่รู้ใครตั้งชื่อให้นะครับ นี่ก็ สายม่านใต้หรือว่าชายผ้าสีดานะครับยาวลงมาเลยทุกคน ถ้าใครดูคลิปแรกๆอ่ะประมาณเขาจะชายของเขาจะอยู่ประมาณเนี้ยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบ ยาวเลยนะจะลู่ลงดินแล้วนะครับ นี่คือชายผ้าสีดานะครับ คือมุมเนี้ยแบบมัน ต้นมะยงชิดต้นเนี้ยแบบใบเยอะมากเลยนะฮะ ก็สามารถนั่งตรงนี้ได้ชิวๆตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆผมก็จะเอาคลิปมาถ่ายตรงนี้นะฮะ ข้าวของอะไรก็ยังวางยังอะไรอยู่นะฮะยังไม่แบบสมบูรณ์อะไรต่างๆนานานะฮะ นี่คือใต้ต้นมะยงชิดนะทุกคนนะ ลมเย็นมาก็โชยเย็นๆดีนะครับ เอากาแฟเย็นๆมานั่งจิบเนาะ นะครับ ก็ช่วงเนี้ย ก็แบบเหมือนฝนเนี่ยจะตกตกหยุดหยุดเนาะ ตกเดี๋ยวก็หยุดตกเดี๋ยวก็หยุดอะไรแบบนี้ครับทุกคน มีให้เห็นกันอยู่ตลอดแล้วพายุดีเปรสชันก็เข้า อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เข้าถึงวันที่27แต่วันนี้เพิ่ง24นะครับก็มีแดดมีอะไรโผล่มาแล้วนะฮะ ต้นไม้ต่างๆนะฮะถ้าเราไม่ดูแลเขาเนี่ย มันก็จะทำให้เรา เหมือนมันก็จะไม่โตเต็มที่อ่ะเหมือนเราไม่รู้ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าเรารู้ใจเขาแล้วต้นไม้เนี่ยเขาก็จะแบบโตแล้วก็เจริญงอกงามได้ นะฮะ ไม่ว่าต้นอะไรต่างๆนะฮะถ้าเรารู้ว่าแบบ เขาชอบปุ๋ยแบบไหน เขาชอบดินแบบไหนชอบอากาศแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะฮะ อันนี้ก็คือซุ้มเลมอน นะครับ เลมอนญี่ปุ่นนะครับหล่นไปแล้วก็มีร่วงไปแล้วก็มีนะครับทุกคน หล่นไปแล้วร่วงไปแล้วก็มีนะฮะ กิ่งโน้มกิ่งนี้ก็เลยกลายเป็นแบบลำต้นใหญ่เลยนะทุกคน กิ่งโน้มกิ่งนี้นะฮะ เลมอนยูเรกาต้นนี้นะมีประมาณแบบเกือบ300ลูกเลยนะต้นใหญ่ๆนะฮะ โอ้ยแดด แดดเปรี้ยงๆเลยทุกคน ตัวนี้เหมือนส้มโอไหม ไม่เป็นส้มโอ นะครับ นี่คือ เอ๊ะมันหักหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ได้หักไม่ได้หักกิ่งเขาโน้มลงทุกคน กิ่งเขาโน้มลงเขาไม่ได้หักนะ ก็มาเอาใจช่วยกันหน่อย เอาใจช่วยเขาหน่อยละกันฮะ พาชมอะไรเขียวๆด้วยกันนะทุกคนนะสบายตานะพักกลางวันช่วงพักกลางวันนะ เที่ยงครึ่งนะ หลังจากกินข้าวเสร็จก็มาดูอะไรเขียวๆ เจริญหูเจริญตาด้วยกันนะทุกคน นี่เลมอนนะครับซุ้มนี้ ถึงแม้ ผิวเขาจะเสียแต่ก็อยากจะอวดนะครับ <laughs> ถึงแม้ผิวเขาจะเสียแต่ก็อยากจะอวดนะฮะเป็นเลมอนยูเรกานะครับทุกคน นี่นะคลิปนี้นะก็ ขอลาไปด้วยเลมอนดกๆพวกนี้เลยนะฮะเลมอนยูเรกาพวกนี้นะที่มัน overdose ปุ๋ยนะฮะ <laughs> นี่ถ้าจะให้ดูใกล้ๆนะฮะเหมือนคนเป็นฝ้าเลยนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณนะฮะที่มาติดตามรับชมรับฟังนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะทุกคนนะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ